สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนเลยนะครับ กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีรอกสปินนิ่งนะครับจากจีนนะครับ มารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะ เป็นรอกนะครับค่ายของ Bearking นะครับ Bearking รุ่นนะครับ Athena นะครับ Athena 3 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่น 2 เนี่ยผมไม่ได้เอามารีวิวนะครับ แต่ว่ารุ่น 3 เนี่ยเขาก็น่าจะอัปเกรดขึ้นไปนะครับ จากที่ผมดูข้อมูลมาเบื้องต้นนะครับผม ในเรื่องของราคาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 800-900 บาทนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่นในช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นใน Shopee หรือ Lazada นะครับ ผมดูจากสเปคแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี 2 สีนะครับ สี silver กับสีดำตัดฟ้านะครับ เบอร์นะครับ เบอร์ จะจำหน่ายแค่ 2 เบอร์นะครับ คือเบอร์ 800 กับเบอร์ 1,500 นะครับ สเปคคร่าวๆเนี่ยรอบจะเป็นรอบ 5.4 นะ รอบกำลังดีเลย เบรก 4 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ลูกปืน 5+1 นะครับ เบอร์ 1,500 เขาบอกมาเลยนะครับ สาย PE นะครับ PE 0.8 ได้ 130 เมตรนะครับ นี่นะครับ ถ้าเบอร์ 800 นะครับ PE 0.6 ได้ 100 เมตร ซึ่งกำลังสวยเลยนะครับ 130 กว่ากรัมนี่ถือว่าค่อนข้างที่น่าสนใจมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดกล่องมา นี่นะครับ มีถุงอย่างดีมาให้นะ ค่อนข้างโอเคเลยนะ ถุงค่อนข้างไม่บางนะครับ ถุงหนาอยู่นะครับ ข้างในตัวกล่องก็จะมี แขนมาให้ มีตัวรอก นะครับ มีไดอะแฟรมนะครับ ไดอะแฟรมนี่นะครับ เอาไว้ให้เราดูเวลาเราจะ service รอกตัวนี้ด้วยตัวเอง กล่องก็เป็นสีดำนะครับ ผมเอาตัวนี้มานะครับ เพราะว่าสีฟ้าๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไป ใช้งานพวกงานหมึกงานอะไรเงี้ยนะเผื่อ <laughs> ได้ออกรอบนะครับ งานหมึกนะครับ ผมนะ เดี๋ยวแกะดู จะไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้ตัวจริงสวยนะ มีน้าๆซื้อไปในช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ก็ บอกกันหลายเสียงเลยครับว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ แล้วก็ หมุนลื่นนะครับ หมุนลื่นตั้งแต่โรงงานเลยนะครับอ่ะตัวจริงนะครับผม นี่นะครับ นี่ตัวจริงของรอกรุ่นนี้นะครับ เห็นแวบๆนะครับ body เวลามันสะท้อนแสงเนี่ย นะครับ นี่ครับ มันเหมือนกับวัสดุนะครับ ตัว body มันจะเป็นคาร์บอนเลยนะฮะ นี่เห็นไหมครับ ตรงขานะครับเนี่ยนะดูตรงขานะครับ เห็นไหมครับ ลายคาร์บอนนะครับ นี่ครับ เห็นไหม โรเตอร์ด้วยนะครับ เห็นลายคาร์บอนชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับมันจะ ผมถ่ายเอาไฟฉายส่องแสงเหลือบๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ ผมยิ่ง body นี่เห็นชัดเลยนะฮะ นี่ครับตรงขารอกนี่ชัดสุดเลย เห็นลายคาร์บอนนะครับ ผม แขนนี่เป็นแบบแขนชิ้นเดียวมาให้นะครับ นี่แขนชิ้นเดียว knob อลูแต่งมาเลยนะครับ ขนาดความยาวของ spool ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ มันจะ ขยาย ยาวกว่าเดิมนะครับ นั่นก็หมายความว่า นานาสามารถส่งเหยื่อได้ไกลกว่าเดิมนะครับ แขนเกลียวนะครับ แขนเกลียวสลับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ มาดู feeling การหมุนก่อนนะครับ จับรอบครั้งแรกโอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะ ความลื่นนะครับ ความลื่นโอเคเลย ถามว่าเนียนไหม ก็ถือว่าเนียนในระดับที่ คุ้มค่าตัวมันเลยนะครับ ก็โอเคนะ ความเนียนนะครับ โอเคเลย ลูกปืนเดินหน้าทางเดียวนะครับ ไม่มีปุ่มเปิดปิดถอยหลังนะ ไม่มี มาดูน้ำหนักครับ น้ำหนักเขาแจ้งไว้ว่า 138 กรัมนะครับ 138 กรัม ผม set zero เบอร์ 1,500 นะ โอ้ ถือว่าตรงเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยมันชั่งได้ 139 กรัม แต่ในสเปค ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบอกว่า 138 กรัมนะครับ ถือว่าโอเค มาฟังคลิกเสียงกันนะครับ โอเคเลยนะครับ คลิกเสียงนะครับ ถูกใจผมนะครับ ถือว่าถูกใจผมอยู่ แขนเกลียวนะครับ นี่ครับ ดูเกลียวของแขนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็ข้างใน ยังไม่มีซีลยางมาให้นะครับผม spring cap ข้างในก็ไม่มีซีลยาง มาให้ เดี๋ยวมาดู ตัว knob กันหน่อยนะครับ ว่าให้ลูกปืนมาไหมนะครับ นี่ อ่ะชัดๆ ให้ดูชัดๆนะครับ ผมเป็นหมุดย้ำตายมานะครับ หมุดย้ำตายมา แต่ว่า เราได้ knob แต่งมาจากโรงงานนะครับ ผมก็ ใช้ยาวๆไปเลยนะครับ ใช้ยาวๆไปเลย ฝาเบรกนะครับ นี่นะครับ มีซีลยางมาให้นะครับ นี่ซีลยางนะครับ อ่ะโอเคเลยจุดนี้นะครับ ฝาเบรกให้ซีลยางมา โอ้ spool เบามาก spool นี่ครับ spool เหมือนไล่เบามาเลยอลูมิเนียมนะครับ ไดสีดำนะครับ แล้วก็ตัดเขียวนะครับ ก็จะบอก5บอกรอบบอกอะไรบอกเนี่ยครับ แล้วก็ตัวเกี่ยวสายเป็นทองเหลืองนะครับผม นี่สกรีน Athena นะครับ 3 เบอร์ 1500S นะครับ นี่บอกสเปคมายิงเลเซอร์นะครับ เขาไม่ได้แบบ ไม่ได้สกรีนปั๊ม ตัวหนังสือนะครับ มันยิงเลเซอร์มานะครับโอ้ติดทนแน่เลยนะครับ ติดทนนาน อ่ะหงายใต้ spool นะครับ นี่ครับตัวกรีดเสียงนะครับกำลังเบรก ผ้าเบรกให้อะไรมานะครับ เห็นไหมครับผ้าเบรกคาร์บอนนะครับ ผมชโลมจาระบีนะครับ แผ่นเดียว แล้วก็นี่นะครับ เห็นไหมครับคลิกเสียงเขาควายนะครับ ให้ลูกปืนนะครับ มาด้วยนะครับ โอ้สเปคไม่ธรรมดานะฮะทำเหมือนรอกราคาแบบแพงๆเลย ตัวนี้จะเป็น แผ่นซิมรองใต้ spool นะ ก็ตัวนี้ นี่ครับ ชุด กรีดเสียง เขาควายนะครับคลิกเสียงนะครับ ตัวนี้ อ๋อจะถอดชุดคลิกเสียงนี่ต้องแทงนะครับ เวลาน็อตตัวเล็กๆหล่นหายนี่ผมซื้ออันนี้ติดไว้นะตรงปลายมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วเราก็ยืดมานะครับเราไม่ต้องก้มไปดูนะไม่ต้องก้มไปเอื้อมนะครับมันหล่นตรงใต้โต๊ะนี่เราก็เอานี้จิ้มเข้าไปนะดูดติดมา ปั๊บนี่นะครับ อะไรชิ้นเล็กๆไอ้สลักที่ยึดชุด คลิกเสียงนะครับชุดตรงนี้นะครับ นี่สลักนี้ ยกออกมาได้เลยทั้งชุดนะครับตัวนี้ นานาก็จะยกชุดลูกปืน ชุดคลิกเสียงออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ จุดนี้ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับเขาให้เสร็จสรรพมาจากโรงงานเลยนะครับ ลูกปืนใต้ สปูล วงในอยู่ที่6มิลนะครับวงนอกอยู่ที่10มิลนะครับความหนาอยู่ที่3มิลนะครับของผมมันจะไม่ค่อยตรงนะครับแต่ว่าบอกเป็นเลขกลมๆให้นะครับเห็นแกน spool แล้วนะครับนี่ครับแกน spool นี่เป็นอลูมิเนียมนะครับไดเป็นแบบชุบแข็งมานะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับนี่น็อตยึดโรเตอร์นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับโรเตอร์คาร์บอนก็ถือว่าเบานะครับเบาเลยแหละนะครับผมเปิดปิดหน้ารอก นี่ ให้นานะฟังมันมีหมุดล็อกมาด้วยนะกันหน้ารอกดีดกลับนะครับ แล้วก็น็อต นะครับน็อต ของรอกตัวนี้เนี่ยเขาให้มาแบบเป็นน็อตนะครับ6แฉกนะครับโห ราคานี้ให้น็อต6แฉกมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะลาย roller นะครับเดี๋ยวมาดูลาย roller กัน นี่ครับลาย roller ให้ลูกปืนมาแล้วนะ ลูกปืนลาย roller นะครับ ก็ลูกปืนลาย roller ก็เท่าที่จับก็เป็นไซส์มาตรฐานลูกปืน knob นะครับ วงในอยู่ที่4มิลนะครับวงนอกอยู่ที่7มิลนะครับความหนาอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับก็เป็นลูกปืน knob นี่แหละ ไซส์เดียวกันนะครับตรงนี้จะเป็นน็อตสี่เหลี่ยมแล้วนะครับผม ฝาครอบชุด ลูกปืนกันตีกลับตัวนี้จะเป็นตัวครอบนะครับเป็นพลาสติกนะครับพลาสติก กาดท้าย พลาสติกสีดำนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับผมภายใน นี่นะครับผมภายในของรอกรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝารอกฝั่งนี้นะครับให้นานาดูนะครับ นี่ครับ body ก็ มีความหนาอยู่นะ แล้วก็ลูกปืนก็ให้มานะครับ วงในนะครับผม7มิลวงนอก11มิลความหนา3มิลนะครับเฟืองอลูมิเนียมส่วน ตัวที่รับกับเกลียวแขนหมุนก็จะเป็นโลหะนะครับน่าจะเป็นวัสดุพวกสแตนเลสนะครับงานกลึงก็โอเคนะครับเพราะหมุนเนียนอยู่นะ เฟือง pinion เป็นแบบนี้นะครับ นี่ เป็นอลลอยนะครับอลูมิเนียมนะครับ อันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับกันตีกลับ อันนี้ บูชประคอง ลูกปืน ที่ประคองเฟืองพิเนียนนะครับนี่อยู่ในเบ้าพลาสติกฝั่งนี้ แล้วก็แกนนะครับผมนี่ครับแกนเป็นอลูมิเนียมนะครับ ชุบแข็งนะครับอลูมิเนียมชุบแข็งเลย แกนรอก แกน 4 มิลนะครับโอ้ ถือว่าโอเคเลยนะเบามาก นะครับ อ่ะจุดนี้นะครับผมก็จะเป็น ชุด เรียงสายนะครับผมเป็นเฟืองนะครับ เป็นเฟืองโลหะมาให้นะครับ นี่นะครับผมไม่มีลูกปืนมาให้นะครับ แล้วก็ body ฝั่งนี้ก็จะมีลูกปืนอีกหนึ่งตลับ นี่ครับลูกปืนใน body ฝั่งนี้นะครับ จระบีให้มาเยอะเลย วงในอยู่ที่ 7 มิล วงนอกนะครับ 11 มิลความหนา 3 มิลนะครับลูกปืนฝั่ง body อีกฝั่งหนึ่งนะส่วนนะครับ body นะครับผมก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับความแข็งแรงก็ โคนขารอกเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะครับ Bearking Athena นะครับผมรุ่นที่ 3 นะครับโอเคมาสรุปกันนะครับผมว่าค่อนข้างที่จะถามผมว่าคุ้มราคาไหมนะครับคุ้มครับ ซื้อเก็บไว้ได้ไหมได้นะครับซื้อเล่นได้ไหมได้แต่ ในเรื่องของอะไรรองรับเนี่ยก็ต้องดูกันไปแต่ถ้าใช้งานระยะยาวนะครับน้ำจืดเนี่ย สบายๆนะครับถ้าไม่เล่นผิดคิวไม่เอาไปงัดเกินกำลังของรอกนะครับก็ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างที่จะ นานนานเลยแหละนะครับ ส่วนถ้าเล่นน้ำเค็มเนี่ยก็ต้อง รีบล้างนะครับทำความสะอาดนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนพวกลูกปืนเนี่ยมันไม่กันน้ำเค็มดีเท่าแบรนด์หลักอยู่แล้วนะครับก็เป็นลูกปืนสแตนเลสเกรดที่ทนน้ำเค็มได้ประมาณหนึ่งนะครับยังไงเราก็ต้องรีบล้างอยู่ดีนะครับเพื่อ ป้องกันไม่ให้รอกเราเป็นรอยและไม่ป้องกัน ไม่ให้รอกเราเกิดสนิมหรือว่า ทำให้มันเกิดสนิมได้ ช้าที่สุดนะครับเท่าที่เราจะทำได้นะครับก็ถือว่า น่าเล่นนะครับน่าเล่นอยู่นะครับ ก็เอามาผ่ารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลานานะไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ